สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คดวงสุขภาพนะคะของคนเกิดทั้ง 7 วันประจำเดือนธันวาคม 2567 กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง และเดี๋ยวจะได้คอยดูแลสุขภาพของตัวเองเอาไว้ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สุขภาพโดยรวมในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ แต่ว่าอาจจะควรระวังเรื่องของการปวดหลัง ปวดคอ หรือว่าอาการกล้ามเนื้อนะคะ ที่เกิดจากการนั่งทำงานมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นต้องหาเวลาในการออกกำลังกายเบาๆนิดนึง เพื่อที่จะปรับสมดุลการใช้ร่างกาย และก็จะได้หลีกเลี่ยงจากอาการเหล่านี้ด้วยค่ะสำหรับใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ สุขภาพจิตอาจจะได้รับผลกระทบจากความเครียด หรือว่าความกังวลต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ แล้วก็เรื่องงานค่ะ แนะนำนะคะว่าอาจจะมีการปล่อยวางบ้างเล็กน้อย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ และก็อาจจะหากิจกรรมนะคะที่ทำให้ช่วยผ่อนคลาย เช่น การนั่งสมาธิง่ายๆ หรือว่าออกไปเดินเล่นกลางแจ้งในช่วงยามเช้า รับโอโซน รับแสงแดดนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สุขภาพในเดือนธันวาคมนี้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงเลยค่ะ แต่ก็ต้องระวังปัญหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหาร เช่น อาหารไม่ย่อย หรือว่าจะมีกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะที่จะรับประทานอาหารมันหรือว่าเผ็ดจนเกินไป แต่ก็อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าธันวานี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงของงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ที่จะต้องทานอาหารมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้แบบนี้แล้วหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ คนเกิดวันพุธสุขภาพเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับดวงตาหรือว่าการมองเห็นค่ะ หากว่าใช้สายตากับหน้าจอมากจนเกินไปเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าควรจะพักสายตาเป็นระยะระยะนิดนึง แล้วก็ระวังอาการไมเกรนนะคะที่จะพ่วงมาด้วย เพราะฉะนั้นพักสายตาบ้าง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีธันวานี้นะคะ สุขภาพร่างกายเนี่ยถือได้ว่าแข็งแรงดีเลยค่ะ แต่ควรระวังอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากอุบัติเหตุค่ะ เช่นอาจจะมีการเดินไปชนตรงนั้นตรงนี้ หรือว่ามีพลัดตกอะไรเล็กๆน้อยๆ หากขับรถหรือว่าเดินทางนะคะ อันนี้ระมัดระวังให้เป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ ตั้งสติตัวเองให้ดีๆเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เดือนธันวานี้นะคะ สุขภาพโดยรวมถือว่าดีนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ เช่นอาการภูมิแพ้ หรือว่าโรคหวัดนะคะ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะมีไปเที่ยวภาคเหนือไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เรื่องนี้พออากาศเปลี่ยนแล้วก็ระวังสุขภาพกันนิดนึง ดูแลร่างกายนะคะ ให้อบอุ่น แล้วก็หลีกเลี่ยงฝุ่นแล้วก็ควันนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย คนเกิดวันเสาร์ค่ะ สุขภาพนะคะอาจจะมีความเหนื่อยล้าในเดือนธันวานี้ เป็นการสะสมจากการทำงานหรือว่ากิจกรรมที่คุณเองเนี่ยใช้พลังงานมากจนเกินไป หรือว่าใช้พลังงานแบบเหนื่อยล้ามาทั้งปีแล้วมันก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะ แนะนำให้หาเวลาพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายและก็จิตใจของตัวเองนิดนึง หากมีอาการผิดปกติเล็กน้อยนะคะ รีบดูแลตัวเองนะคะ หาหมอเลยทันที ซื้อยาเลยทันทีนะคะ ไม่อยากให้มันแบบกลายไปเป็นปัญหาใหญ่โต เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ ปลายปีแบบนี้ในเดือนธันวาค่ะ ควรจะใส่ใจสุขภาพนะคะ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ อยากให้คนที่เกิดทุกๆวันเนี่ยนะคะหมั่นออกกำลังกายอันนี้สำคัญมาก พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ เพื่อที่จะเตรียมร่างกายให้พร้อมรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ